เอาพี่ก้อยพี่วัดกินให้น้องเบิง
นี่
เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ที่น้ำหน่อย
แซ่บ
เออมีกลิ่นของพริก แต่ก็ไม่เผ็ด มีกลิ่นของพริก
แบมแบมก็กินมาแล้วเด้อเด้อพี่จะเจอคอยนะ
เผ็ดน้ำก่น
เผ็ดเอ้า
เผ็ดน้ำก่นอยู่เด้อ
แซ่บ
ก็บอกพริกเนาะ
เอา มันมันก็เผ็ดซ้ำหนูวะ
จะไหนกินเผ็ดบ่ได้ ตายแล้ว
อุ๋งอิ๋งพี่ก้อยมาตัวตัวนี้ พี่ก้อยบ่ได้พอกันโดนก็เลยเฮ็ดจังซี่กับน้องบ่บ่เผ็ดว่าซั่นบ่เผ็ดว่าซั่น
เผ็ด
บ่เผ็ดแต่ว่าพี่ก้อยสมัคร
นี่มึงเรากัน
ขออนุญาตบาดคำ
อีปูไข่ทุกโตแบบจะบอกให้เลยบ่จงไว้ผู้ใดดอกเนาะ
แม่นจ้ะบ่ต้อง
เห็นแต่ในคลิปเด้อนี่คือครั้งแรกเลย ในชีวิต
อย่าถ่ายหลายเก็บไว้ให้เพิ่นถ่ายคอนเทนต์เพิ่นแหน่
เดี๋ยวต่าง
เป็นเดทไทย
บ่ข่อยบ่ได้ตั้งใจมาถ่าย
ปาด
ใส่บ่เลยเนาะ
ปาด
ปาด
สวบพี่น้อง
อันอันเดียวก่อนค่ะ
ของจริงของแท้
หลังมือบอกค่ะนี่
อ่ะบ่ครับ
แทบช็อกเลย
เล็บสะอาดอยู่แล้วมื้อนี้
ป้าใครแหม
ป้าดสุดยอดเลยอะ
อีปู บอกเลยว่าแซ่บแห้ง
ใครทูโต
โดย
ใส่คือว่าเป็นกลม
คัดคัดอันนี้ปูคัด
ใช่เป็นปูปูมาจาก
น้ำลายไหลน้ำลายแตก
แบบบ่ซิมเลย
ฮะ
ใครแบบเน้นๆน่ะ
กูจะเฝ้าเด้อชิมก่อนชิมยังไงล่ะ
อุ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วพี่หมอนบอก
แม่มึง
เป็นยัง
แซ่บ
ฉันจองอีปูได้ป่ะ
หนูกระจองอีปูเด้อ
เฮาต้องนั่งกินจังซี่บ่
เมียนจ้ะ
นางสีเลย
หาสัตว์
บ่มีศาสตร์นี่เหรอยงโยยงโย
เอาเอาไว้ยังซั่นนี่
ไว้ถ้าตามอีกคกอื่น
บ่เอาไว้แล้วล่ะเอาไปเลย
ตัวเดียวเนี่ยนะ
อืมตัวเดียว
เฮ็ดแล้วก็แล้วบ่มาเฮ็ดดูเด้
โอ้โห
ความบึ้มเลยเนาะ
จ้าจ้าเมียนจ้า
คือฮ้อนแท้
ปาดอีสานพาสวบนะคะ
เฮ้ยโจอยู่ไสล่ะ
เขาไปติดตามเด้อจ้าพ่อแม่แม่ในเพจ
อิงอิงเดินพ่อเจ้าแม่
เวลาไปเอ่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพ่อโจมาแล้ว
นี่มันต้องกินกับผักขา
ปาดพ่อโจคือหูว่าต่ำแล้วแล้วเอาพ่อคือหูว่าต่ำแล้วแล้ว
อยากกินตำหุ่งเนาะ
พ่อพ่อคือหูว่าต่ำแล้วพอดีจ้ะ
นั่นแล้ว
มาไม่ได้เอิญ
เมื่อเถอะเนาะ
เพิ่นแซวพอพ่อกับบ่เล่นมุกน้ำอุตส่าห์แซว
พี่พี่พี่ โอ้ยแต่มันสิเป็นไปเนาะ
เสือที่เงากับว่าใจ ตากแดดเดินเดิน
นั่งไหม
นั่งยังไงได้เชิญกินข้าวใส่นี่
ไม่ได้เอา
เอาเสื้อไหม
ไม่ไม่ทับไม่เอา
เอากินอยู่ปลาไหม
ตกเลย
ไปยังขี่รถแล้ว
เนี่ยนั่งยองหย่อรวด
ขอใบอันนี้เลยเด้อ
เอาขึ้นรถ
ไปก็ได้
เอาขึ้นรถ
มีมีดพี่
ฮะ เอาคือรถสูตรลับเพิ่นนี่ติ
ขอมีด
นี่ได้วันแต่ง
ไปยางยางเร็วๆยางไปกับ
ตัดใบ
พี่อยู่ใส่ล่ะ
มันสิว่า
มีด
ต้องอายต้องกินก่อน
กิน
ดึงเอารถ
รัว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 น้ำกัน
ไม่ได้ไปใส่
พร้อมกันรัวรัว
ไปใส่
กินแบบฟิวของป้ามันเหรอ
นางนาง
มานี่
เอาเลยบ่นี่
เอาเลยเลยครับ
โอ้
เอาลวกผัก
โอ้
บาทที่นี่
พี่ก้อยโอ้
ของแท้เขาไม่
มือได้บอกมันสิบ่แม่นเฮาดอกเนาะ
ล่างล่าง
ปลาแดกบองปลาหมูพี่เดียวก็ไทยอยู่บนแม่นบ่เสียดายผู้ใดบ่ได้กินน้ำห้องแสดงว่าผู้ใดค่าของกล้องปลามีปลาแดกบองไหม
นี่
จ้าถ่าย
พี่มอน
จ้า
จะว่ากันเด้อ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
จะออกอากาศส่วนรวดจะว่ากันเด้อ
อันนี้แซ่บครับ
ผมมีกินข้าวเป็นไงลูกมันยังแซ่บ
เราว่าเป็นคนกินข้ามโป่ง
พอโจยาซิด
พี่ก้อย
ยาใส่
พอโจยาซิดจ้าป๊าด
อืมสมกับเพิ่นเป็นพ่อค้า
ถ่ายไกลๆนะคะ เพราะว่าอยากให้ไปดูใน
อีสานล่าสุดครับ
เอออยู่หม่องไหน
ในเพจนะคะ อีสานพาสวบนะคะ
จริงนี่ฟาวทับก็เลยดอก ยิ้มเดี๋ยวต้องทับก็เลยดอก
อุ้ยอีปูแม่
เนาะขออนุญาต
อุ้ยอีปูแซ่บเนี่ย
ใครบอม
แมน
มันมันมัน
หยิบเลย
จุกข้าวให้หน่อย
เขาไม่ไอ้เนี่ยข้าวสองพันยี่สิบห้าเนี่ยหอม
หอมแซ่บพี่หมอนซิมแล้ว
ปูบ่เฮ็ด
เขาไม่พี่อิด
มันปูฟาร์มครับปูแบบว่าตัวละห้าบาท
สด
ห้าบาทสิบบาทใช่ปูแพง
เนี่ยมึงดูปลาแดกบองไหมมึงดู
สื่ออยู่ใส่
ตัวเก็บพร้อม
ถ้าอยากเบิ่งภาพสวยๆ ไปเบิ่งกับพี่อีทด้วยค่ะ
กินเหลือเขาไปมีสาหน้าบ่
โดนต้นบ่
ได้ยินข่าวมามันนี่มีตากผ้าอยู่นะ
ถ่ายไปก่อนเด้อไม่เป็นไร
อืมเอื่นด้วยเลยไปถึง
อันนี้อันนี้รถ
อืม
เพื่อ
เออมึงลองมา
เนียนเนียน
อืมเอาพอถึงเกือบ
มาพอดีเลย จังหวะดีมากแล้วใส่เกือบลูกสาว
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
พ่อเกือบลูกสิขาด
โอ้ยเราหน่อยๆใส่เลยต้องหัวนี่โป้ไหม
พอเกือบเลยสิคะ
นิกกี้เอ้ยนิกกี้
ฮะ
เออพักไหม
โอ้ยเกือบแล้วสิขาด เกิดหัวไม่ใส่บ่ใส่
แล้วแรงได้นี่
ใส่เกือบลูก
อีหยังเด็ก
โอ้ยขาดเบิดแล้วนั่นเขาได้ตั้งหัวนิโป้ไหม
มันหยัง
เอาหมูยองมาโอ้มา
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
เอาเดี๋ยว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 
ตุ้มมุดให้กันอยู่ในวังกุ้งคุณไหม
อืม
เอาพันเนี้ยพันเนี้ยกันโอ้ยเอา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 เจนเขาปุ่นพันนี้
พี่วัดไขมันน่ะ
หากินเป็นถ้วยให้เขาอืมอืม
มันดอง
อืม
นำกันเลย
ก็เขาให้แน่
กินหน่อยกินเราสิพัน
ไปเรียนวัด
โรงเรียนไปโรงเรียนกินเรา
กินผ้ากันไปโรงเรียน
ป้าผีคือต่ำเสียบเลยว่ะเปเลย
อันนี้สูตรร้านเลยพี่เอปอสูตรร้านเลยนะคะ
สุดยอดเพิ่นตั้งแก้วมาเลี้ยงมันเด้เพิ่นไปคอมเมนต์บอกแต่ว่าว่าว่าสิได้ตำหุ้งไปเลี้ยงซึ่งมันอยู่หน้ากวางพะนะเพิ่นว่า
ตีได้คือฉากมันมาเศร้านะมีเวลาว่างแต่เขาก็กินจริงจังว่ะ
กินจริงจังเด้อค่ะนี่ ห้ามกินเล่นๆเด้
อือเหงืองมาก
ต้องมีแรงนะคะ อันนี้ต้องสู้แดดอีกว่าย
เป็นว่าของป้า
เพราะวิ่งแล้วว่าเพราะเราอยากได้เราแล้วไป
พ่อวี
เอาบ่เพราะว่าเพิ่นก็กินบ่ได้ดอกว่าเพิ่นเป็นพระ
กันเนาะกิน
โมเมนต์โมเมนต์บ่มีหยัง
ประมาณนี้ขายกันขึ้นเนี่ย พี่ปูไหมเออครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุงอิงพ่อหมูหยองมานี่ต้องมีมาลัยหรือเปล่า
มันได้อีกแล้ว
เพิ่นมาได้กับไปคลองทั้งวิธีแน่ว่าที่จะไปคลองในป่าได้ดวงในตัวว่า
บ่เงินหยังดอกเงินหม่องมุดเห็นไหมส่งให้กันบ่ไปหม่องเก่าพุ่นไหมคลองแปดลำลูกกา
อ๋อ
ห่างจากนี่ประมาณ เก้าสิบ โล
ผู้ว่าตัวเปิดน้ำปลาหรือไม่
แล อ้อมมาบัดนี้บัดเข้าไทยเข้าไทยอยู่หม่องนี้
พ่อแม่น้ำแผล
มากับไอ้ผู้จัดการมาผู้จัดการกับพาหลงถีบหลงแดนพุ่นเข้าไปอยู่ใน
โอ้ยพ่อลงโทษผู้จัดการเด้อย่าพูดไปโทษมด
มุด
แล้วบ่เปิด
มุดพ่อโจทรงไปให้สองหมุดหูว่าเข้าไปอยู่ในวังกุ้งไหมอยู่วังกุ้งฟังตรงขามโทกับบ่ฮับบัดนี้บอกนนท์จังทรงให้เด้อบางวังหัน
โอ้ยเกือบมาไม่ถึงแล้ว
บ่ว่า
หิวเหรอ
ตรงเนี่ยเคยมาแล้วเห็นบ่
จ้ะ
มองเก่าเด้อเพื่อนคลองสิบสองเด้อกะสิได้ฮู้
จ้ะ
เอาบอก
กระทรงมุดมาให้
ตรงหมดเนี่ยมุดมา
ไปเลยคลองแปดนี่
ไปพุ่นคลองแปด
ลูกก็ใจมือไอ้
ฉ่ำ
สองมือเลย
ปวดดัก
คลองแปดลำลูกกา
พร้อมบัวคือกันเด้อบัด
เขาทายกันอยู่ทันยะ
กินแบบจริงจังเลย
ก็จะจิ้มเล่นๆมันแม่แล้ว
โอ้แซ่บไหมเปเลยเหรอ
ๆพักผ่อน
บ้องตัวแบบ